สวัสดีครับ Komutsu Tip วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการติดสติกเกอร์นะครับ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่กันพลามือใหม่อย่างเราต้องทำกันนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่สายดิบเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวติดสติกเกอร์เนี่ยช่วยได้จริงๆทำให้กันพลาเราดูสวยงามขึ้น แล้วก็ตัวกันพลาทุกตัวเนี่ยทุกเกรดเลยเนาะส่วนใหญ่ก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้ มันทำให้พื้นที่ ดูด้าน แล้วก็เรียบเนี่ยดูแวววาวขึ้นมาในส่วนที่เป็นของไม่ว่าจะเป็นตัวตาหรือเป็นตัวของที่ต้องการให้เป็นสะท้อนแสง แต่วันนี้เราจะมาลองติดสติกเกอร์ดูกันสัก 2-3 จุด วันนี้เรามาติดตัวนี้แล้วกัน ปั๊บ เป็น พลาสติกใส นี่ พลาสติกใสสีเขียว พลาสติกใสสีเขียวเราจะเอาสติกเกอร์เงินมาติด เรามาดูติดกันดีกว่า ขั้นแรกก็เอาตัวสติกเกอร์ออกจาก แผงก่อน ตัวของ foil sticker เนี่ยข้อดีของเขาคือค่อนข้างจะเหนียวครับ เหนียวเวลา ติดแล้วถ้าเกิดมันพลาดใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้องใจร้อน ค่อยๆลอกออก ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ตัวของพลาสติกใสเนี่ย ปกติสติกเกอร์ที่จะติดบนกันพลาจะแปะข้างนอกของกันพลาอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันนี้มันพลาสติกใส มันจะแปะข้างใน ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของ การเล็งสติกเกอร์เหมือนกัน บางคนบอกว่าให้ติดเอาขอบก่อนมุมก่อน แต่ผมลองดูแล้ว ผมถนัดที่สุดก็คือ แปะลงไปทีเดียวพร้อมกันหมดเลย <laughs> ถ้าเกิดไม่ตรงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน นี่ผมก็ใช้นี่ cotton bud ปึ๊บ ส่วนที่เป็นมุมขอบก็กด ใช้วิธีเอาไม้จิ้มฟันกดเนาะ แค่ได้ละ ถามว่าตัวของ พลาสติกใสทำไมติดเข้าไปข้างใน เพราะว่ามันจะ เพิ่ม ความแวววาวของพลาสติกให้มากขึ้น ตัวเงินของสติกเกอร์เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูเลยว่า ตัวของพลาสติกใสที่ไม่ได้ติดสติกเกอร์ มันจะดูใสๆโปร่งๆเนาะ แต่พอเอาสติกเกอร์ มาติดแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่า ความเขียวของเขาครับ มันมากขึ้น ทีนี้เนี่ยผมมีสติกเกอร์อีกตัวหนึ่ง ที่ จะมาให้ดู ก็คือเป็นตัวนี้ครับ อันนี้ตอนแรกผมดูแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ decal ตัวไหน แต่พอเอามาลองติดดูแล้วมันก็คือสติกเกอร์ธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันกลับตรงข้ามก็คือมันไม่แวว ไม่วาว มันกลับด้านแล้วก็กลืนแสง ตัวนี้ก็จะไว้ติดบนกันพลาที่มีผิวมัน ทำให้ตัดความมัน ของตัวกันพลาให้ดูแบบ มีส่วนที่ด้านบ้างก็สวยงามดี ก็อย่างเช่นตัวของไทเทเนียม finish อย่างเช่นตัวนี้ครับ นี่ จะเห็นว่าผิวมันมาก แววด้วย เดี๋ยวเราจะลองติดกัน นี่ครับ ลอกออกมาแล้วมันก็ อารมณ์คล้ายสติกเกอร์ฟอยล์ทุกอย่างครับ แต่มันจะบางกว่ามากแล้วก็ มันเหมือนจะอ่อนกว่าครับ พอติดลงไปแล้วเนี่ยตัวแสงที่ลงบนพลาสติกเนี่ยมันก็จะโดนกลืนด้วย ตัวของสติกเกอร์ตัวนี้ไป นะครับ นี่ด้านนี้ผมติดละสองด้าน เดี๋ยวลองเทียบกับ ก็จะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ย ก็จะโดนกลืนโดยแสงทำให้ดูด้านๆหน่อย แต่พอมันประกอบกันหลายๆชิ้นแล้วแหละมันก็ จะงามพอสมควรเลย นี่ มีด้วย สีดำ สีน้ำเงินเนาะ ละ ตึงๆมันก็คือส่วนขาของ rx 93 นั่นเอง ฟิง นี่ ขาของเราเอง หาตั้งนาน เวลาต่อ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อข้ามขั้นตอนไม่ต่อตาม คู่มือนี่มันก็จะงงหน่อย อ่ะ ปิ้ง นี่ งามไหม นี่ส่วนที่เป็นตัวของ พลาสติกใสพอมันโดนกับฟอยล์เงินแล้วก็มันก็สวยครับ ยืนให้ดูหน่อย โอเคครับ ส่วนสติกเกอร์ที่เป็น ตัวของฟอยล์หรือเป็นตัวสติกเกอร์ธรรมดาเนี่ยของผมก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ